ปฐมบทแห่งทวยเทพเมโสโปเตเมีย
Enlil เทพแห่งพายุ ผู้กุมชะตาฟ้าดิน ถ้ามหาเทพ Anu คือประธานสูงสุดที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง เทพเจ้าที่เราจะพูดถึงในคืนนี้ ก็คือผู้บริหารจัดการโลกอย่างเต็มตัว เขาคือผู้ครองอำนาจสิทธิขาดเหนือชั้นบรรยากาศ เป็นเจ้าของสายลม พายุ และที่สำคัญ เขาคือผู้ถือครองแผ่นจารึกแห่งโชคชะตา ที่สามารถกำหนดความเป็นไปของทุกสรรพสิ่ง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Enlil เทพเจ้าผู้ดุดัน ที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องสาบสูญไปตลอดกาล Enlil คือบุตรชายของ Anu ชื่อของเขาประกอบด้วยคำว่าเอนที่แปลว่าเจ้านาย และลิว ที่แปลว่าลมหรือพายุ ชาวสุเมเรียนเชื่อว่า Enlil คือผู้ที่แยกท้องฟ้าออกจากแผ่นดิน เพื่อให้โลกมีพื้นที่สำหรับสิ่งมีชีวิต ศูนย์กลางการบูชาเขาอยู่ที่เมืองนิปปู ในวิหารที่ชื่อว่าเอคู หรือบ้านแห่งภูเขา ว่ากันว่าที่นี่คือจุดเชื่อมต่อระหว่างสวรรค์และโลก Enlil เปรียบเสมือนลมหายใจของโลก เมื่อเขาอารมณ์ดี ลมพายุจะนำพาความชุ่มชื้นมาให้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาพิโรธ พายุคลั่งจะกวาดล้างทุกอย่างที่ขวางหน้า สิ่งที่ทำให้ Enlil น่าเกรงขามที่สุด ไม่ใช่แค่พลังลมพายุ แต่คือการที่เขาเป็นผู้ครอบครอง Tables of Destiny หรือแผ่นจารึกแห่งโชคชะตา ใครก็ตามที่ถือจารึกนี้ จะมีอำนาจสั่งการจักรบาลได้ตามใจชอบ แม้แต่เทพเจ้าองค์อื่นก็ยังต้องก้มหัวให้ ในสายตาของชาวโบราณ Enlil ไม่ใช่เทพที่ใจดี เขาคือภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่เข้มงวด รักระเบียบ และไม่ชอบความวุ่นวาย ซึ่งนิสัยรักความสงบของเขานี่แหละ ที่กลายเป็นชนวนเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ นี่คือตำนานที่โด่งดังที่สุดของ Enlil ในยุคที่มนุษย์เริ่มทวีจำนวนมากขึ้น เสียงอึกทึกครึกโครมจากการใช้ชีวิต และการเฉลิมฉลองของมนุษย์ ดังขึ้นไปถึงสวรรค์จน Enlil นอนไม่หลับด้วยความรำคาญและมองว่ามนุษย์เริ่มวุ่นวายเกินควบคุม Enlil จึงประกาศกลางสภาเทพว่ามนุษย์ต้องถูกกวาดล้าง เขาจึงสั่งปล่อยน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่เพื่อล้างบางทุกชีวิตให้ดับสิ้น แต่ทว่าแผนการของเขาถูกขัดขวางโดยน้องชายจอมเล่ห์อย่างเอนกี ซึ่งเราจะไปเล่ารายละเอียดกันในตอนหน้าว่าเอนกีแอบช่วยมนุษย์ได้อย่างไร Enlil คือตัวแทนของธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ ทั้งให้ชีวิตและทำลายล้างในเวลาเดียวกัน แม้เขาจะดูโหดร้ายในสายตามนุษย์ แต่สำหรับชาวเมโสโปเตเมีย เขาคือความยุติธรรมที่มาพร้อมกับความเด็ดขาดที่โลกต้องมี ในตอนหน้าเราจะไปพบกับคู่ปรับตลอดกาลของ Enlil เทพเจ้าที่เป็นผู้สร้างและผู้พิทักษ์มนุษย์อย่างแท้จริง มหาเทพแห่งปัญญาและน้ำจืด เอนกี เรื่องราวการหักเหลี่ยมเฉือนคมบนสวรรค์จะสนุกขนาดไหน ห้ามพลาด สำหรับคืนนี้ ขอให้สายลมพัดพาความสงบสุขมาสู่ใจคุณ ราตรีสวัสดิ์จาก World of Myths ตำนานก่อนนอน